ท่ามกลางความมืดมิดที่กลืนกินสรรพสิ่ง มีเพียงแสงจันทร์ซีดเซียวที่อาบไหลซากปรักหักพังของวัดร้างแห่งหนึ่ง สถานที่ซึ่งกาลเวลาได้หยุดนิ่งไปนานนับสิบปี ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบสงัดราวกับป่าช้า มีเพียงสายลมที่พัดหวีดหวิวผ่านโบสถ์วิหารที่ไร้ผู้คน แต่แล้วในความเงียบงันนั่นเอง กลับมีสายควันสีขาวบางเบา ลอยอ้อยอิ่งออกจากศาลาเก่า กลิ่นธูปจางๆที่ไม่ควรมีอยู่ณที่แห่งนี้ ได้เริ่มต้นเรื่องราวแห่งความตายที่กำลังจะคืบคลานเข้ามา มันคือสัญญาณจากสิ่งใด หรือเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของความวิปลาสที่กำลังจะมาเยือนในไม่ช้า บีมกลับมายังบ้านเกิด เพื่อดูแลแม่ที่เริ่มแก่ชรา ภาพความทรงจำในวัยเด็ก สวนทางกับความเป็นจริงที่เงียบเหงาเกินไปของหมู่บ้าน และที่น่าประหลาดใจคือ บ้านข้างๆ ที่เคยมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ บัดนี้กลับถูกปล่อยร้าง ไม่ต่างจากวัดท้ายหมู่บ้านเลย ความเงียบที่หนักอึ้งโรยตัวอยู่ทั่วทุกอณู เหมือนกับว่าไม่ใช่แค่ผู้คน แต่เป็นวิญญาณของสถานที่แห่งนี้ที่ได้ย้ายหนีหายไปหมดแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าที่น่าอึดอัด บีนไม่รู้เลยว่า การกลับมาครั้งนี้ คือการเดินกลับเข้ามาสู่เขตแดนของบางสิ่งที่รอคอยเธออยู่เนิ่นนาน คืนแรกที่กลับมานอนบ้านเก่า ขณะที่บีมกำลังจะเคลิ้มหลับ กลิ่นหอมเย็นของธูปก็ค่อยๆ แทรกซึมผ่านม่านราตรีเข้ามาทางหน้าต่างที่เปิดไว้ มันเป็นกลิ่นที่ชัดเจน ราวกับมีใครมาจุดธูปอยู่ข้างห้องนอน ทั้งๆที่รอบบ้านมีแต่ความมืดและความเงียบ บีมลุกขึ้นไปชะโงกมองออกไปข้างนอก แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ มีเพียงความว่างเปล่าของบ้านร้างที่อยู่ติดกัน กลิ่นประหลาดที่ลอยมาทักทายในคืนแรกนี้ ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นใจ แต่กลับเป็นความรู้สึกเย็นเยียบที่แล่นไปทั่วสันหลังอย่างประหลาด แม่ ได้กลิ่นธูปไหม บีมเอ่ยถามในเช้าวันต่อมา แต่แววตาของแม่กลับวูบไหวอย่างเห็นได้ชัด แม่ไม่ได้ตอบคำถามของเธอตรงๆ ทำเพียงแค่บอกปัดว่า คงเป็นกลิ่นมาจากที่อื่นไกลๆ พร้อมกับกำชับด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า กลางคืน อย่าลืมปิดหน้าต่างให้สนิทล่ะ คำพูดเรียบๆนั้นกลับซ่อนความในบางอย่างที่น่าหวาดหวั่นเอาไว้ ความลับที่ซ่อนอยู่ในแววตาของแม่ทำให้บีมรู้สึกว่า กลิ่นธูปเมื่อคืนนี้ไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่แม่ของเธอพยายามปกปิดเอาไว้มาตลอด คืนนั้น บีมปิดหน้าต่างทุกบานตามที่แม่บอก แต่กลิ่นธูปก็ยังคงเล็ดลอดเข้ามาได้อยู่ดี และในคืนนั้นเอง เธอก็ฝัน ฝันเห็นภาพวัดร้างท้ายหมู่บ้าน แต่ในความฝันศาลาที่ในความจริงพังทลายไปแล้ว กลับยังคงตั้งตระหง่านอยู่ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เธอมองเห็นแผ่นหลังของพระสงฆ์รูปหนึ่งกำลังนั่งสวดมนต์อยู่ในศาลานั้นเพียงลำพัง เสียงสวดนั้นทุ้มต่ำและเยือกเย็นจนน่าขนลุก มันดังก้องอยู่ในหัวของเธอ แม้ในยามที่สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เป็นภาพนิมิตที่ชัดเจนราวกับตาเห็น บีมไปตลาดในตอนเช้าเพื่อซื้อของเข้าบ้าน ระหว่างที่กำลังเลือกผัก เธอได้ยินกลุ่มแม่ค้าพูดคุยกันถึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน พอพวกเธอเห็นบีม ซึ่งเป็นคนหน้าใหม่แต่คุ้นตา ก็มีป้าคนหนึ่งเดินเข้ามาเตือนด้วยความเป็นห่วงว่า หนูเพิ่งย้ายกลับมาเหรอ อย่าเผลอเดินไปใกล้วัดร้างหลังหมู่บ้านนะ โดยเฉพาะตอนกลางคืน มันไม่ดี คำเตือนที่ปราศจากคำอธิบาย ยิ่งทำให้บีมรู้สึกสงสัยมากขึ้นไปอีก อะไรกันที่ทำให้คนทั้งหมู่บ้านต่างหวาดกลัวสถานที่แห่งนั้น ราวกับมันเป็นเขตต้องห้าม ความสงสัยนำพาให้บีมได้พบกับยายทองใบ หญิงชราหลังคุ้มที่ดูเหมือนจะรู้เรื่องราวในอดีตของหมู่บ้านนี้เป็นอย่างดี เมื่อบีมลองเปรยเรื่องกลิ่นธูปให้ฟัง สีหน้าของยายทองใบก็เปลี่ยนไปทันที ยายเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเทาว่า ไม่ใช่แค่หนูหรอก หลายปีก่อนก็เคยมีคนได้กลิ่นธูปแบบนี้เหมือนกัน แล้วยายก็เงียบไป ก่อนจะกระซิบว่า แล้วหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ตายอย่างแปลกประหลาด คำพูดของยายทองใบตอกย้ำความน่ากลัวให้ฝังลึกลงไปในใจของบีม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอกธรรมดา แต่มันคือเรื่องของความตาย ระหว่างที่กำลังสับสน เสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันแชทก็ดังขึ้น เป็นเจมส์ เพื่อนเก่าสมัยมัธยม ที่ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียนใกล้ๆ ทักเข้ามา เจมส์ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบก่อนจะพิมพ์ข้อความที่ทำให้บีมต้องตัวแข็งทื่อ ช่วงนี้มึงได้กลิ่นธูปแปลกๆตอนกลางคืนบ้างปะวะ เหมือนที่กูเคยได้กลิ่นตอนอยู่เวรที่โรงเรียนไม่มีผิด โลกของบีมเหมือนจะพังทลายลงมา กลิ่นปริศนานี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับเธอคนเดียว แต่มันเชื่อมโยงกับเพื่อนของเธอด้วย มันคืออะไรกันแน่ที่ตามหลอกหลอนพวกคนในละแวกนี้ คืนนั้น ราวกับว่าการรับรู้ของคนอื่นยิ่งไปกระตุ้นให้มันสำแดงตัวตนรุนแรงขึ้น กลิ่นธูปที่เคยแค่ลอยโชยมาจางๆ บัดนี้กลับแรงขึ้นอย่างผิดปกติ มันหนักหน่วงและชัดเจนเสียจนเหมือนมีใครกำลังจุดธูปหลายสิบดอกอยู่ตรงหน้าต่างห้องของเธอ กลิ่นเย็นยะเยือกนั้นไม่ได้ให้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป แต่มันคือกลิ่นอายของความตายที่กำลังจู่โจมเข้ามาใกล้แค่ลมหายใจ บีมรู้สึกเหมือนกำลังจะขาดอากาศหายใจ ทั้งจากความกลัวและจากความรุนแรงของกลิ่นที่มองไม่เห็นตัวตนนั่นเอง ด้วยความกลัวที่แปลเปลี่ยนเป็นความอยากรู้ หรืออาจเป็นเพราะถูกบางสิ่งบางอย่างชักจูง บีมตัดสินใจทำในสิ่งที่คนปกติไม่ควรทำ เธอก้าวเท้าออกจากบ้านในยามวิกาล เดินตามกลิ่นธูปที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ไปช้าๆ ราวกับคนละเมอ เท้าของเธอพาเธอเดินลึกเข้าไปในเส้นทางที่มุ่งตรงไปยังวัดร้างท้ายหมู่บ้าน และแล้ว เธอก็ได้เห็นมัน แสงไฟสีส้มสลัวสลัววูบวาบอยู่ภายในเขตวัดร้าง สถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้มานานกว่าสิบปีแล้ว หัวใจของบีมเต้นระรัว นี่คือจุดเริ่มต้นของคำตอบ หรือจุดจบของชีวิตเธอกันแน่ ยิ่งเข้าใกล้เขตวัดร้างมากเท่าไหร่ กลิ่นธูปก็ยิ่งรุนแรงขึ้นจนแสบจมูก และแล้วเธอก็ได้ยินมัน เสียงสวดมนต์แว่วดังมาตามสายลม เป็นเสียงทุ้มต่ำ เย็นเยียบ และไร้ซึ่งชีวิตชีวา แบบเดียวกับที่เธอได้ยินในความฝัน แต่ที่น่าสยดสยองที่สุดคือต้นเสียงนั้นดังมาจากทิศทางของศาลา ศาลาที่เธอเห็นกับตาตัวเองในตอนกลางวัน ว่ามันพังทลายลงไปทั้งหลังแล้ว เหลือเพียงแค่เสาและเศษซากปรักหักพัง ความจริงกับสิ่งที่ได้ยินมันสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง จนบีมเริ่มไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้ากับอะไร บีมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ก้าวข้ามกำแพงวัดที่พังลงมา ในที่สุด เธอก็มาหยุดยืนอยู่หน้าซากศาลาหลังนั้น แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาทำให้เธอได้เห็นภาพที่ทำให้เลือดในกายจับตัวเป็นน้ำแข็ง ท่ามกลางเงามืดของซากศาลา มีเงาของใครบางคน นั่งอยู่ในท่าพนมมือสงบนิ่ง เงาร่างนั้นมีลักษณะคล้ายกับพระสงฆ์เหมือนกับภาพในความฝันของเธอไม่มีผิด มันคือภาพของความสงบที่น่าหวาดผวาที่สุดเท่าที่เธอเคยพบเจอ เป็นการเปิดตัวของสิ่งลึกลับที่ทำให้ลมหายใจของเธอขาดห้วงไปชั่วขณะ หลังจากยืนตัวแข็งทื่ออยู่ครู่ใหญ่ บีมก็ตัดสินใจก้าวเข้าไปใกล้ขึ้นอีกนิด เพื่อพิสูจน์ แต่ทันทีที่เธอขยับตัว เงาร่างนั้นก็พลันหายวับไปกับตา เหลือทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าของซากศาลา และแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาเหมือนเดิม ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ไม่มีแม้แต่ร่องรอยว่าเคยมีคนอยู่ แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ และดูเหมือนจะยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ คือ กลิ่นธูปที่ตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ ราวกับจะเยาะเย้ยการรับรู้ของเธอ มันกำลังเล่นกับจินตนาการของเธอ หรือมันมีอยู่จริง แต่เธอไม่สามารถมองเห็นได้กันแน่ รุ่งเช้า บีมกลับไปหายายทองใบอีกครั้ง พร้อมกับเล่าเรื่องที่เธอเจอเมื่อคืน ยายทองใบหน้าซีดเผือด ก่อนจะยอมเปิดปากเล่าความจริงทั้งหมด เมื่อสิบปีก่อน มีพระลูกวัดรูปหนึ่ง ท่านเคร่งปฏิบัติมาก แต่จู่ๆวันหนึ่ง ท่านก็จุดไฟเผาตัวเองมรณภาพอยู่กลางศาลานั่นแหละ คำบอกเล่าของยายทำให้จิ๊กซอว์ในหัวของบีมเริ่มต่อติดกัน พระในฝัน เงาในศาลา และกลิ่นธูป ทั้งหมดนี้เชื่อมโยงไปถึงการตายอันน่าสยดสยองของพระรูปนั้น แต่มันยังไม่ใช่คำตอบทั้งหมด ทำไมท่านถึงยังไม่ไปไหน ขณะที่บีมกำลังจมอยู่กับความคิด เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นเบอร์ของเจมส์เพื่อนของเธอ เขาโทรมาด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก บีม กูฝันอีกแล้ว เมื่อคืนกูฝันเห็นพระรูปนั้น แต่คราวนี้ท่านไม่ได้อยู่ที่วัด ท่านเดินเข้ามาในห้องน้ำของโรงเรียน ตอนที่กูอยู่เวรคนเดียว ความกลัวเข้าเกาะกลุ่มหัวใจของบีมอีกครั้ง วิญญาณของพระรูปนั้นไม่ได้สิงสถิตอยู่แค่ในวัดร้าง แต่มันกำลังขยายอาณาเขตการหลอกหลอนออกไป สถานที่ปลอดภัยไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วสำหรับพวกเขา ด้วยคำพูดของเจมส์ บีมจึงตัดสินใจเปิดดูกล้องวงจรปิดที่พ่อของเธอเคยติดไว้หน้าบ้าน แล้วเธอก็ได้พบกับหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้เธอแทบสิ้นสติ ภาพจากกล้องตอนตีสองของทุกคืนที่ผ่านมา จับภาพเงาดำร่างหนึ่งได้อย่างชัดเจน มันไม่ใช่เงาของสัตว์หรือต้นไม้ เป็นเงาที่มีรูปร่างคล้ายคนกำลังเดินวนเวียนไปมาอยู่หน้าบ้านของเธอซ้ำๆ ราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง หรือรอใครบางคน หลักฐานที่จับต้องได้นี้ น่ากลัวกว่าเรื่องเล่าหรือความฝันเป็นร้อยเท่า บีมตัดสินใจแล้วว่าเธอจะหนีไปตลอดไม่ได้ เธอต้องกลับไปที่วัดร้างแห่งนั้นอีกครั้ง เพื่อยุติเรื่องราวทั้งหมดนี้ แต่เมื่อไปถึง เธอกลับพบภาพที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่าเดิม บริเวณหน้าซากศาลาที่เคยว่างเปล่า บัดนี้กลับมีก้านธูปจำนวนนับร้อยนับพันดอก ปักอยู่เต็มพื้นดิน ทั้งที่ไม่มีร่องรอยของมนุษย์คนใดอยู่เลยแม้แต่คนเดียว ธูปพวกนี้มาจากไหน ใครเป็นคนเอามาปักไว้ ปริมาณของสิ่งที่ผิดปกติที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นสัญญาณว่าเธอกำลังเข้าใกล้แก่นกลางของความสยองขวัญเต็มทีแล้ว ขณะที่บีมกำลังยืนตะลึงกับภาพก้านธูปนับพัน เธอก็ตัดสินใจเดินฝ่าเข้าไปในซากศาลาที่เคยเห็นเงาของพระรูปนั้น ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ทันใดนั้นเอง ท่ามกลางความเงียบสงัด จู่ๆ ก็มีเสียงกระซิบที่เย็นเยียบดังขึ้นข้างหูของเธอ มันเป็นเสียงที่แหบพร่าแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ หนูกลับมาแล้วเหรอ มันไม่ใช่คำถาม แต่เป็นเหมือนการทักทายของคนที่รอคอยมาแสนนาน บีมสะดุ้งสุดตัวและหันขวับไปรอบๆ แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า เสียงนั้นมันมาจากไหนกันแน่ สิ้นเสียงกระซิบนั้น สายตาของบีมก็พลันเหลือบไปเห็นบางสิ่งไหวๆ อยู่ด้านหลังม่านเก่าๆ ที่ขาดวิ่น ซึ่งแขวนอยู่กับขื่อของศาลา ด้วยสัญชาตญาณบางอย่าง เธอค่อยๆเดินเข้าไป และยื่นมือที่สั่นเทาออกไปเพื่อจะเปิดม่านนั้น และวินาทีที่ม่านถูกเปิดออก เธอก็ได้เห็นภาพสุดท้ายที่จะติดตาเธอไปตลอดกาล พระรูปนั้นนั่งขัดสมาธิอยู่นิ่งๆในความมืด ดวงตาของท่านจ้องมองมาที่เธออย่างว่างเปล่า แต่ในความว่างเปล่านั้น กลับเต็มไปด้วยแรงอาฆาต และความเศร้าโศกที่สั่งสมมานานนับสิบปี ไม่มีใครพบบีมอีกเลย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การหายตัวไปของเธอกลายเป็นอีกหนึ่งปริศนาที่ถูกซุกซ่อนไว้ในความมืดของหมู่บ้านแห่งนี้ ชาวบ้านต่างลือกันไปต่างๆ นานา แต่ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปค้นหาความจริงในวัดร้างอีกเลย เรื่องราวของบีมถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา เหลือทิ้งไว้เพียงบ้านที่ถูกปล่อยร้างเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหลัง แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยจางหายไปก็คือ ในทุกค่ำคืน กลิ่นธูปลอยมาทุกคืนจากวัดที่ปิดร้างไปแล้วสิบปี มันยังคงลอยอบอวล รอคอยเหยื่อรายต่อไปที่จะหลงเข้ามา หรือรอคอยใครสักคนที่จะกลับมา
ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา ขอบคุณค่ะ